นะครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC
เอาให้พ่อแต้มเป็น
เดี๋ยว
ครับ
ผู้บรรยายผู้
ฝ้าว
ครับ
นำเสนอตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮาเลขวิ่ง นะครับเลขวิ่งนะครับ
ซองเอาด้วยของ
ได้แล้วบ่นั่น
เปิดเลยได้ครับ เออบ่
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ
มันค่อยสิได้ช็อตเด็ด
ครับก็มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 29 มกราคม
เอามื้อนี้ก็มา
2567นะพี่น้องเนาะ
บ่าวแหลมครับ
สวัสดีครับ
ครับวันหวยลาวพัฒนาออก
ครับพี่น้อง
ครับพอแจนผ้ามาคุยกันก่อนหวยออกนะครับเนาะ ครับหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายคือเก่าพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มีอยู่6ตาได้อพี่น้องเด้อครับ6ตาเบิ่งกันนี่คือบ่าวแหลม ครับสวัสดีครับบ่าวแหลมสวัสดีครับ
โอ้ขอโทษได้อมื้อนั้นตาที่สองหลับ
อันนี้เสี้ยนหน้าดี
นั่งนะหมู
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
เหลือซี่มื้อนั้น
ร่วมกับพ่อแต้มก็สิเป็น6ตาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งช่วยกัน คือเก่าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆผู้
แต้มก็สิไปไว้ๆอย่างน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งนำ สังเกต
เอาปูสมหวังก่อนพี่น้อง เอาส่วนจับคู่ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อปู่สมหวังนะครับ ครับนี่ครับพ่อแต้มก็ได้เขียนเอาแต่ ตัวเลขวิ่งนะครับ ลาวพัฒนาปู่สมหวังบนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวนะครับ ครับแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับไปต่อเลยครับพี่น้อง บ่เสียเวลาเนาะครับเนาะ
ครับมื้อนี้จะพาพี่พาน้องครับผมมาเบิ่งสรุปเนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนา
ครับ เอา พ่อแหล่
รอเบิ่งเลขวิ่งครับพี่น้องเด็ดๆ
นอนนา1กับ2ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลหรือว่าบ่าวแหลมพารวยพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด8กับ1นะครับ ครับส่วนจับคู่ตัวเน้นกับ18ได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ลมพัดเดือนนี้นะ ครับ ฟัน18เน้นๆนะครับ เอา17อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเคยขึ้นเคยลงนี่ของบักเซียนป่าตาล ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่45นะครับโอ้ปู่578ครับปู่578นะครับบนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเนาะ ปู่ 578 นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยนะครับ สุดใจพารวยงวดที่ผ่านมาก็เข้า 61 นะพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับ ครับ บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 2 นะครับ ส่วนตัวเน้นก็ 62 72 12 นะพี่น้องเด้อ ครับ ส่วนตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ สุดใจพารวยนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 ปู่ 07 งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเข้านะครับ ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 เนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่ อาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้านะครับ ครับ งวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์ชมพู่นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนปากน้ำนะครับ เซียนปากน้ำเลขติดบนล่างเพิ่น 543 นะครับ ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อาจารย์ปากน้ำเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 นะครับ ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ แคปไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีอยู่น้ำกัดนี่แหละพี่น้องเซียนนาดี
ครับกำลังจับกล้อง
บนล่างวิ่งรูด7 กับ 8นะครับ
เอาให้พ่อแต้มเป็นผู้
7 กับ
จับเลี้ยงนะครับพี่น้อง FC
8ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะลืมได้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ส่วนตัวกันก็เบิ่งไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทาง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บนวิ่งรูด7กับ8นะครับ ครับส่วนล่างวิ่งรูด8กับ9นะครับ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงนะครับ ชัดเจนบ่ครับ อาจารย์เม่งบนล่างวิ่งรูด8กับ4ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็16เข้าตรงๆนะครับเด้อของอาจารย์เม่ง ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเนาะ
พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมเบิ่งไล่ปีนไปก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะกลับให้เบิ่ง
เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด0กับ1นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ้ฝนนครปฐมนะครับ บนล่างวิ่งรูด2กับ4 2กับ4ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะครับเด้องวดที่ผ่านมาเข้าตัวกันนะครับเด้อ22ของเจ้ฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจ้ฝนนครปฐมนะครับเนาะงวดก่อนนครพนมเว้าผิด ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขานะครับเนาะเอาล่มกับพัดหนี้ พี่น้อง3กับ4นะครับเนาะ เซียนหนองคาย3กับ4ครับเอาแคปหน้าจอครับผม แถบขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมากับเขาตกกันนะครับเด้อเบิ้ล
กันไว้เด้อพี่น้อง ระวัง 13
ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ของพ่อแต้มบนล่าง4กับ5นะครับ ครับเบิดแล้วพี่น้อง16อาจารย์ดังทั้งเบิดทั้งมวลนะครับเนาะ ครับมาเมืองน้ำกันบานนี้ เอามาพี่บานนี้เอานี่ มาหกตามานับช่วยกันเด้อเพิ่งช่วยกัน
เอาใจเลี่ยมไหน อ๋อเลี่ยมนั่นที่ง่ายทาง
ครับเอา
นะอย่างอีก
9 ก็เนาะ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับ มาเซียนปลาตัน
เบิ่งกันครับพี่น้อง
หรือว่าบาวแหลมกับเซียนนาดีมานับซอยกัน
ครับแนมเบิ่งอยู่ครับ
โอ้เนี่ยมึงอยู่บ่
หลักเก้ามีตัวเดียว
ครับบัดนี้
เอาเก่าก่อนเลย
เอา เก้าก่อนบ่
ครับเอาเก่าก่อนเลยอยู่บน
ครับ
เก้าก่อนเนาะ
เก้าติดตัวเดียว
9มี1เนาะครับเนาะ
ครับ9มี1ตัว
9มี1คะแนน ครับ กากัน
มันปากกามึกซึมไปสิล่ะ
ครับบานนี้เอา8เนาะ8มี1เบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง มี2มี
มีสามมีสี่มีห้า
3 มี 4 มี 5
มีห้าคะแนน
8 มี5 คะแนนนะครับเด้อ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้เอา7นะครับได้7 7นี่มี1มี2 7มี2 คะแนน
2 คะแนน
ครับ วันนี้เอา6พี่น้อง6
หนึ่ง
1
สอง
2
มี2 คะแนน
6มี 2 คะแนน
หกมีสองคะแนน
โอ้8นำหน้าหมู่แล้ว
วันนี้5เนาะครับเนาะ5นี่มี1
หนึ่ง
2
สอง สาม
3 4 5
สี่
5
ห้า
เอามาส้นกันกับ8 พี่น้องที่เลข
5นี่มี 5 คะแนนนะครับ
มีห้าคะแนน
5คะแนน
ครับบัดนี้เอา4พี่น้อง4มี
หนึ่ง
1 2
สอง
3
สาม สี่
4
ห้า
5
5
หก
6
เจ็ด
7
เจ็ดเจ็ดเราแต้มขามครับ
7 คะแนนโอ้แซงหมู่นะครับเลขวิ่ง
7 โอ้ 4นี่มี7 เด้อพี่น้องเด้อ 4นี่7 คะแนน
รู้สึกว่าสิมาแรงครับพี่น้อง
ครับ
ครับบัดนี้3เนาะครับเนาะ3นี่มี1
ที่ 1มี2
2
มี3
มี3 3นี่มี3คะแนนนะครับ ที่นี่2นะครับเนาะ2มี1มี2
มี3
มี3 2นี่มี3คะแนน
ครับ
วันนี้1นะครับ1นี่มี1
มีสอง
2
มีสาม
มี 3
มี 3 1มี3คะแนน
ครับหนึ่งมีสาม
ที่นี่ 0
ศูนย์
0
ครับ
1
สอง
2
2
สาม ครับศูนย์ก็มีสามคะแนน
3 คะแนน
0นี่มี3คะแนน
ครับ อ่ะ ระวังเลยพี่น้อง
ครับ
สี่สองสี่สาม
มานี่หาเนี่ยไว้ก่อนนี่หา 1
สี่สี่ไม่เด่น
โอ8 5 7เอา
ไม่มี
อันนี้เด่นสุดๆเนาะ
ครับ
เด็ดสุดคือ4โอ้มาแรง4
เอาสี่ ลอง นี่
แปด
8 8กับ
กับห้า
ครับ
5ชัดเจนบ่พี่น้อง นับดีแล้วบานนี้บ่พลาดนะครับ ตีกรอบไว้เลยพี่น้อง เด่นสุด4รอง8กับ5คะแนนซ้ำกัน8กับ5 5คะแนน
ครับ
อันนี้7คะแนนนะครับ7คะแนน5คะแนนชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
สายวิ่งรูดกับพิจารณากันเบิ่งครับ
เอา สายวิ่งสายหลุดนะครับเด้อ 4 เด่นสุด 4
สำหรับเลข 4 3 งวดแล้วแต่ตัวเด่นๆเข่าครับพี่น้อง
แม่น
ก็ลองพิจารณากันเบิ่ง
รอง 8กับ5นะครับ
นี่คืองวดที่3
เอานี่เบิ่งน้ำกันสัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาถ้าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง FC ครับเท่าที่พอเตรียมคำสรุปมานี่บ่พลาดจักงวดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ48 45บ่หึ
ครับ
จังไดแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าก็ ส่วนตัวเบาแหลมก็มัก 42 43ก็พิจารณาเบิ่ง
ครับ ครับผม
41นำเนี่ย
มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอา ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลัง
คะแนนหน่อยว่าสิมาเนาะ
เออ
ใจให้พ่อแต้มนำนะครับ
ระวัง ระวัง4 เก่าด้วยติ
เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อ่ะพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอครับสำหรับเลขเนาะครับเนาะสรุปครับผมครับเลขวิ่งครับ16สำนัก16อาจารย์ครับผมพี่น้อง
เบิ่งกระบอกบ้านนี่
FC เห็นแล้วกะถ้าท่านใดติดตามก็จะรู้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาครับ2งวดที่บ่าวแหลมครับผมมาสรุปกับพ่อแต้มครับผมกับเซียนอดีกะ เข้าทุกงวดครับผมสำหรับตัวเด่นๆเนาะครับเนาะ
เอาอยากให้เขาเจ้าเบิ่ง
FC ครับสำหรับงวด
ย้อนหลัง
ครับ
ที่ผ่านมา
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับตัวเด่นก็คือเลข6ครับพี่น้องครับ6กับเข้ากันเลยเต็มๆ61นี่นายเนาะ
เด่น 6
แม่น 61
ครับผม61ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันนำครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องปังๆกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม